หนึ่งจักรวาลพาลูกสาวพักผ่อนเติมกำลังใจให้กันค่ะ กลายเป็นดราม่าที่หลายคนนั้นทราบกันดีในระดับวงกว้างค่ะสำหรับนักดนตรีและ mentor ชื่อดังอย่างหนึ่งจักรวาลล่าสุดมาชี้แจงและมีการลบโพสต์ดังกล่าวไปหลายคลิปออกเพื่อที่จะ เคลียร์ให้มันเรียบร้อยนะคะ หลังจากทำให้หลายคนไม่สบายใจแล้วค่ะ ล่าสุดรายงานว่าได้พาครอบครัวไปพักผ่อนที่บึงกาฬงานนี้หนึ่งจักรวาลมีการโพสต์ภาพครอบครัวหลังจากมีดราม่าซึ่งเป็นการส่งกำลังใจให้กับคนภายในครอบครัวด้วยกันระบุว่าเรามีเราเป็นกำลังใจให้กันและกัน #ครอบครัวแค่ไม่ทุกข์ก็สุขแล้ว งานนี้บรรดาแฟนคลับเองก็เข้าไปส่งกำลังใจกันอย่างมากมายค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานได้นำมาฝากค่ะ